สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องลุงจงป้าเสริมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องลุงจงป้าเสริมพามา ชมสวนนะครับ ตอนนี้ป้าเสริมกำลังจะปลูกผักนะครับปลูกผักคะน้านะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่3นะครับแปลงคะน้าแปลงที่3ที่เอามาปลูกใหม่นะครับ ลุงจงก็ จะตอกหลักทำร่มให้มันนะครับเพราะว่าตอนกลางวันนี้แดดจะร้อนมากนะครับ ต้องทำร่มเอาแสลมทำร่มให้มันนะครับ ทำไว้เฉยๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นตอนเย็นนะครับหลังเลิกงาน ป้าเสริมก็ เอามาซ่อมแปลงที่ปลูกไปแล้วนะครับ
เฮ็ดไว้มื้อเช้าทั้งดึงหก มื้อเช้าก็ดึงปั๊บเลย
ก็จะเตรียมไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ม้วนเก็บไว้ก่อนกลางคืนก็ให้ผักได้รับ น้ำค้างนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็ถึงจะ บังร่มให้มันนะครับ จากนั้นก็จะรดน้ำนะครับ ก็เป็นกิจกรรมหลังเลิกงานนะครับ ทำสวนปลูกผักสวนครัวปลูกผักกินเอง ไว้ข้างๆที่ทำงานนี่นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หลังจากทำคลิป ทำอาหารหลายวันนะครับ วันนี้ก็พามาชมสวนนะครับ อันนี้เป็นแปลงผักชีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงคะน้าที่เอามาปลูกใหม่นะครับ แปลงที่1ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงก้านะครับ ก้าผักคะน้าแล้วก็กวางตุ้งนี่ปล่อยให้โตในแปลงก้าเลยนะครับ ป้าเสริมก็กำลังตัดกวางตุ้งนะครับ เพื่อจะเอาไปแบ่งปัน ให้ หัวหน้าที่ทำงานนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งจีน ตัดกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ครึ่งแปลงแล้ว ส่วนแปลงเล็กนี่ก็จะเป็น บัวบกนะครับ ต้นใบบัวบก พันธุ์เล็กนะครับ พันธุ์นี้จะหอมนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นคะน้าที่ปลูกใหม่2แปลงครับ แปลง2กับแปลง3นะครับ ถัดไปโน่นก็จะเป็น ผักชีจีนครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นหอมแบ่งนะครับ พันหอมแบ่ง เดี๋ยวเราก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ผักชีลาวนะครับ เดี๋ยวลุงจงจะ เอาลงใกล้ๆให้ดูนะครับ สวยงามนะครับ
หน้าตอน คือมันงาม
ป้าเสริมก็ยังตัดผักยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับผักกวางตุ้ง ก็สวยๆนะครับ ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ปลอดสารพิษ 100% เลย ปลูกผักกินเองนะครับ
น้ำมันก็หอม
ดูมุมกว้างๆนะครับ นี่คือสวนลุงจงป้าเสริมนะครับ สำหรับ คุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืม กดไลค์ให้ช่องลุงจงป้าเสริมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ